เนี่ยจะไม่พังได้อย่างไรเมื่อใส่น้ำลงไป 300 ลิตร ซึ่งหนักเท่ากับ 300 กิโลกรัม
เราจะอธิบายส่วนแรกก่อนเลยนะครับ มันคือพื้นครับ
เถิบมาไหม
พื้นของเรานะครับ ก็จะใช้กระดาษ A4 นะครับ แล้วก็มาเย็บด้วยแม็กครับ ให้มันเป็นจำนวนชั้นหนาๆครับ
ครับ
เพื่อที่จะกันน้ำครับ มันจะช่วยในการตอบโจทย์ปัญหาแรกได้ครับ คือคำว่าไม่รั่วครับ บริเวณตรงกลางนะครับ เราจะใช้หนาทั้งหมด 5 ชั้นครับ แล้วก็บริเวณรอบๆนะครับ เราจะใช้หนาทั้งหมด 7 ชั้นครับ โดยจะมีวิธีการติดนะครับ จากที่ดูพวกขนมโบราณของไทยอย่างเงี้ยครับ เขามักจะใช้ใบตองนะครับในการสานให้มันขัดกันครับ มันจะช่วยในการรับแรงได้ดีกว่าครับ
การซึมด้วย
กันซึมด้วยครับ วิธีแก้นี้นะครับ ก็สามารถตอบปัญหาเรื่องการไม่ซึมได้ครับ
ต่อไปหัวข้อสุดท้ายคือการไม่พังครับ โดยที่โครงสร้างทั้งหมดจะต้องไม่พังลงมาครับเราอย่างแรกเราก็คือเราจะอาศัยการทำเป็นเหมือนปริซึมอะครับ สามเหลี่ยม โดยที่เราทำเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วภายในยัดกระดาษกล่องเอาไว้เพื่อเสริมความแข็งแรงครับ ซึ่งเมื่อเราทำเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าและเอาสามเหลี่ยมแต่ละอันซึ่งมีขนาดยาวมาต่อกันในรูปนี้ครับ จะทำให้แรงของน้ำที่กดทับตั้งฉากกับพื้นผิวครับกระจายได้ทั่วทุกด้านของรูปทรงสามเหลี่ยมครับ แล้วส่วนต่อมาคือส่วนที่เราจะมา เป็นที่ยันกับปริซึมไม่ให้ถูกดันเลื่อนออกมาครับก็คือตรงนี้เราจะเอากระดาษแข็งมาตัดเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วทำมุม 120 องศา แล้วเชื่อมกับกระดาษแผ่นล่าง ซึ่งที่จะเอามายันกับปริซึมที่เรา วางไว้ตอนแรกครับ กระดาษนี้ผมจะตัดให้เป็นมุม 120 องศา เนื่องจากกระดาษที่ผมทำเป็นปริซึมอะครับ ผมทำได้มุม 60 องศา เพราะสามเหลี่ยมด้านเท่าจะเป็นรูปทรงที่กระจายแรงได้ดีที่สุดครับ
ล็อกเลยใช่ไหมฮะ
เราก็จะนำแผ่นพื้นมาวางลงไปบนนี้พอดีครับ แล้วเราก็จะ ประกบให้เข้ามุมพอดี เราก็จะสามารถรองรับน้ำได้ครับกลไกใส่น้ำของเราจะไม่ประดิษฐ์อะไรให้ยุ่งยากมากมายครับ เราจะเอาขันตักน้ำวางไว้บนลงไปตรงกลางหรือบริเวณไหนก็ได้ครับ
เพื่อให้น้ำลงขันก่อน แล้วก็ค่อยล้นออกมาจากขันลงไปในภาชนะของเราครับ
และนี่คือจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีครับ มีประเด็นตรงไหนที่อยากจะซักถามเพื่อนเชิญเลยครับ
คือบริเวณด้านขอบอะค่ะที่ม้วนเป็นกลมๆนะคะ คือเมื่อกี้เห็นแวบๆคือใช้กระดาษลังลูกฟูกอยู่ด้านในใช่ไหมคะ
ขอดูรูปหน่อย
มีรูปไหมคะ
ดูรูปนิดนึงครับย้อนนิดนึงนะครับ นี่คือสามเหลี่ยมที่กำลังสงสัยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีกระดาษลูกฟูกอยู่ข้างใน3ม้วนนะฮะ ช่องละม้วนม้วนม้วนนะครับคำถามคือ
ถ้าเกิดพอเราเติมน้ำลงไปเนี่ยมันจะต้องเกิดแรงดันน้ำใช่ไหมคะทีเนี้ยตัวที่รับแรงดันน้ำจริงๆอ่ะมันจะเป็นกระดาษลังลูกฟูกหรือเปล่า
คือ
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้น
ลูกฟูกอยู่ในอุปกรณ์หลัก
กติกาได้ไหมครับ
ใช่ตัวเอกมันก็จะไม่ใช่กระดาษ A4 อย่างแท้จริง
ไม่ใช่ A4 อย่างแท้จริง แต่ว่าจะเป็นลูกฟูกที่รับแรงดันด้านข้างแทนนะครับ
คือ
เป็นยังไงฮะ
ที่ห้ามนำมารับแรงดันน้ำเนี่ยคืออุปกรณ์เสริมใช่ไหมครับแต่กระดาษลังลูกฟูกนี้อยู่ในอุปกรณ์หลักครับ ซึ่งอุปกรณ์หลักจะมีกระดาษ A4 1 รีม กระดาษลูกฟูก6ลัง แล้วก็เครื่องสูบน้ำครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่า3อย่างนี้ผมสามารถเอามารับแรงดันน้ำได้หมด
แต่ให้รับได้เฉพาะสันถูกไหมครับกระดาษลูกฟูก
ใช่ครับก็คือเหมือนเราใช้ ถ้าเกิดพับม้วนเป็นวงกลมนะครับแล้วเอาสามเหลี่ยมมาครอบเนี่ย ครับตามทฤษฎีแล้วเส้นสัมผัสวงกลมทุกเส้นเนี่ยจะถือว่าตั้งฉากกับวงกลมตั้งฉากกันนะครับ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่ามันก็ไม่น่าจะผิดกติกาครับ คิดว่าน่าจะนำมาใช้ได้
ถ้าเป็นวงกลมนี้
ครับ
แรงที่กระทำไปมันจะไปโดนแค่จุดเดียว
อ่าครับ
มันจะไม่เป็นพื้นที่ถูกไหมฮะ
ไม่คือ
อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับ แล้วก็คือถ้าเรื่องรับแรงเนี่ยเราสามารถใช้ทั้งกระดาษลังลูกฟูกแล้วก็กระดาษ A4 รับแรงได้ครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์หลักทั้งสองอย่าง
มันมีกระดาษตั้ง 5 7 ชั้นอะไรว่าไป แล้วมันจะงอแล้วมันจะเข้ามุมได้ยังไงเนี่ยเพราะว่าเราบอกว่าในที่สุดเนี่ยเราต้องการน้ำหนักของน้ำให้เป็นตัวกด ถามว่าเรามีกลไกการเช็คยังไงว่าเนี่ย น้ำมันจะมีแรงกดพอที่จะทำให้กระดาษเนี่ยเข้ามุม
ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมที่ผมสร้างขึ้นมา โทษนะครับ สามเหลี่ยม ใช่ไหมครับแล้วผมเอา A4 มาวางใช่ไหมครับ ตอนแรกมันอาจจะไม่ลงแต่ตอนผมวางลงไปอะครับผมจะออกแรงนิดนึงคือไม่ต้องการให้มันพับเป็นมุมแต่ต้องการให้มันโค้งลงไปแล้วออกมาอย่างนี้ครับ
นี่คือก่อนใส่น้ำครับตอนวางก็จัดรูปทรงมันหน่อยหนึ่งครับ
ก่อนใส่น้ำครับ จัดรูปทรงนิดนึงก่อน
อ๋อหมายถึงเราสร้างรูปทรงขึ้นมาก่อน
แต่ว่าไม่ได้ไปพับมุมไม่ได้ไปอะไรแล้วก็จะปล่อยให้น้ำกดลงไปเอง
ครับ ครับ
คือเอากระดาษมาวางไว้ใช่ป่ะคะแล้วกระดาษมันไม่ได้เข้าไอ้มุมอะ
ครับ
ไม่ได้เข้ารูปทรงของมันเลยนะฮะ
แล้วอ่ะมันจะไม่พยายามทำให้น้ำมันล้นออกมาอีกเหรอคะ
จะเป็นบริเวณที่น้ำกดทับลงไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อกดทับลงไป A4 ก็จะถูกแรงกดให้เข้ารูปพอดีครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร
ที่เราอาจจะแค่จัดรูปไว้นิดหน่อยว่าจะให้มันลงประมาณแนวนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไปพับมันนะครับแล้วก็ให้น้ำหนักของน้ำเนี่ยดันมันลงไปเองตามธรรมชาติครับ
ครับ คือถ้าเราการจัดให้เป็นมุมอะครับเวลากระดาษเป็นมุมปุ๊บมันจะเหมือนโดนพับใช่ไหมครับแล้วตรงที่พับอะครับจากที่ผมทำการทดลองที่โรงเรียนจุดที่รั่วคือจุดที่พับครับเพราะส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่กระดาษเริ่มมีการฉีกขาด
อ๋อ เลยวางแบบหลวมๆให้มันเป็นโค้งๆเข้าไว้และนี่คือการนำเสนอของจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับตอนนี้สัประยุทธ์ครับ โอ้โหมาดังเลยนะครับมาใหญ่เลยนะครับเอาละครับมีลุ้นแล้วนะครับ
วิทย์ใจเย็นวิทย์กดลงไปหน่อยใหญ่ให้มันพุ่ง
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
มาดูที่ห้องปฏิบัติการของโยธินบูรณะกรุงเทพมหานครนะครับด้านหลังคือภาชนะที่จะไว้รองรับน้ำหรือว่ากระมังกระดาษนี่แหละครับเปิดเผยโฉมนิดนึงฮะ กระมังกระดาษอยู่นี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆพร้อมประจำที่นะครับบอกคุณผู้ชมกติกาในการคว้า 20 คะแนนเต็ม
และโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ กะละมังกระดาษขังน้ำหากผู้แข่งขันสามารถประดิษฐ์ภาชนะบรรจุน้ำที่ทำจากกระดาษ A4 ได้สำเร็จ เพียงแค่บรรจุน้ำได้200 ลิตรแรกจะได้รับไปเลย10 คะแนน แต่หากผู้แข่งขันสามารถเติมน้ำเพิ่มทุกๆ10 ลิตร จะได้รับเพิ่มอีก1คะแนนโดยคะแนนเพิ่มสูงสุดคือ10 คะแนน
เอ้าถ้าพร้อมประจำที่ครับเชิญครับ เอาละครับเชิญเจ้าหน้าที่ประจำที่นะครับในการตรวจเช็คทั้ง4มุมเลยนะครับเชิญเลยครับ ถ้ามีน้ำรั่วสักเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ยกมือบอกได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับตอนนี้สัพยุทธ์ครับ โอ้โหมาดังเลยนะครับมาใหญ่เลยนะครับไปแล้วนะครับ มีน้ำกระเด็นออกมานะครับ
กระเด็นไกลมาก
เช็ครอยรั่วซึมนะครับทีมงาน
ลุ้นน่ะ
ไปเรื่อยๆนะครับยังไม่เห็นรอยรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนี้
50
50 ลิตรแล้วครับเอาละครับลุ้นต่อเลยนะครับ100 ลิตรเรียบร้อยนะครับด้านข้างดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับยังดูมีรูปร่างทรงเหมือนเดิมเลยนะฮะ
ใกล้แล้ว
ตอนนี้นะครับน่าจะ190 195แล้วนะครับ
พ่อ
200แล้วครับปิดสวิตช์เลยครับมีรอยรั่วซึมไหมครับตรวจเช็คนะครับ4มุม มีไหมครับ ไม่มีนะครับรับไปก่อนครับ10คะแนน โอ้โหเอาละครับลิตรที่10ต่อไปครับ
แล้วเดี๋ยวซึมอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ผ่านไปแล้ว5ลิตรครับ รั่วแล้วครับเอาละครับจบครับปิดเลยครับปิดวาล์วเลยนะครับโอ้โหเกิดรอยรั่วด้านนี้ครับเอากล้องเข้ามานี่เลยฮะ นี่ครับนี่ครับนี่ด้านนี้ก็รั่วแล้วนะครับ
โอ
ด้านนี้ก็รั่วแล้วนะครับโอ้นี่ยังไปไม่ถึงลิตร10ต่อไปเลยนะครับ
้
แม่น่าเสียดายครับมีน้ำซึมออกมาตรงเหลี่ยมกระดาษสักก่อนนะครับ
มันคือปัญหาที่เราเคยกังวลไว้ก่อนหน้านี้ไหมครับว่ามันจะรั่ว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่ามันมาเร็วกว่าที่เราคาดการไว้
ตรงมุมนี้เลยนะฮะ อ้าวโยธินบูรณะได้10อีกทีมหนึ่งล่ะจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีจะได้เท่าไหร่ไปลุ้นกันต่อเลยครับเชิญครับ มาสู่ห้องปฏิบัติการของจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีนะครับเอาประจำที่แยกย้ายครับเชิญครับคณะกรรมการด้านนี้ครับ
เดี๋ยวดูปริมาตรให้เราด้วยนะ
ได้
โอ้โห จะจับไว้อย่างนี้ตลอดเลยฮะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว สัประยุทธ์ครับ โอ้โหกระเด็นแรงเลยนะครับตอนนี้
มันอันนี้มันจะไปก่อนไหมอ่ะ
มุมนู้น และ50ลิตรแรก ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้น้ำหนักลงไป50กิโลกรัมอยู่บนนี้แล้วนะครับ100ลิตรต่อมาครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ่าน100ลิตรแรกแล้วนะครับเอาละครับมีลุ้นแล้วนะครับ
จะสุดแล้วครับ
แขนแดงเลยนะครับตอนนี้
น้องบอกแล้วว่าจะสุดแล้ว
175ไปแล้วนะครับ จะ200แล้วนะครับ
ลูกหมูสู้ๆลูก
ถ้า 200นี่10คะแนนก่อนเลยนะครับจุฬาภรณ์ครับ เดี๋ยวพอบอก200แล้วปิดวาล์วได้เลยนะครับ
ครับ
จะได้ไม่ได้ครับ
ได้
ได้ไม่ได้ครับได้
ได้ครับ
ตอนนี้น้ำเริ่มเข้าทรงเข้าที่เข้าฝักแล้วนะครับ และ200เรียบร้อยครับเอาละครับปรบมือให้หน่อยครับ วิทย์นะครับวิทย์นะฮะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
ต่อแต่ไม่ได้
โอ้โหตอนนี้แขนเป็นไงครับแขนเป็นไงฮะ
เกร็ง
เกร็งเลยนะครับโอ้ตอนนี้เอาจะต่อเลยไหมครับใจเย็น
ต่อเลยครับ
ต่อเลยครับ
นะครับใจเย็นนะครับพร้อมแล้วสัพยุทธ์ต่อครับ และลิตรที่10ต่อไปนะครับจะเป็น210นะครับ
วิท
ขันมัน
อย่า วิทใจเย็นวิทกดลงไปหน่อยใหญ่ให้มันพุ่งอย่างนี้
อืม
จะผ่านไหมครับ210ครับ
กดลงไปหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อย่างนั้นแหละ
ดูเหมือนไม่มีอะไรกระทบกระเทือนเขาเลยนะฮะ220แล้วครับ12คะแนน ต่อที่230นะครับ คณะกรรมการเห็นอะไรบ้างไหมครับ ยังเลยนะฮะ30 แล้วครับ13คะแนนครับ
30
คะแนนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ และ
ใช้แม็กได้ด้วย
250 15คะแนนครับ โอ้โหน้องแชมป์พยักหน้าเลยนะครับบอกว่ามั่นใจมากเลยนะครับตอนนี้และเดินหน้าเข้าสู่19คะแนนนะครับ290ลิตรครับ19คะแนน เดินหน้าเก็บเต็มเลยนะครับตอนนี้ และ ลิตรที่300ครับลิตรที่300ครับ มาแล้วนะครับ เก็บเต็ม20คะแนน โอ้ที่เหลือจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับคะแนนออกมาใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปลุ้นกันเลยครับเชิญครับ มาถึงขั้นตอนการโหวตให้คะแนนกันบ้างนะครับมาดูว่าคนดูในห้องส่งของเราจะชื่นชอบทีมไหนมากกว่ากันหรืออาจจะชื่นชอบเท่ากันก็ได้ไม่แน่นะฮะ <laughs> คะแนนออกมาเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวมาวัดผลกันตรงนี้เลยนะครับโยธินบูรณะก่อนเลยนะครับถ้าพร้อมแล้ว โหวตครับ มาแล้วนะครับ22โหวตครับ22ด้านนี้ล่ะจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีจะคว้าใจคนดูในห้องส่งของเราไปกี่คะแนนถ้าพร้อมแล้วโหวตครับ23คะแนนครับโอ้โห เขาเรียกว่าสูสีสูสี
ตอนนี้เรามาดูคะแนนในช่วงแรกกันก่อนเลยครับ
มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการแข่งขันวิทยาสัประยุทธ์ของเราในทุกสัปดาห์นั่นคือการประกาศผลคะแนนนะครับใครจะเป็นผู้เข้าสู่รอบต่อไป เรามาความรู้สึกของคณะกรรมการแต่ละท่านจะเป็นอย่างไรบ้างเริ่มจากคุณแอรินครับเชิญครับ
สำหรับทางโรงเรียนโยธินนะคะ ก็ชอบตรงที่ว่าสามารถที่สร้างโครงสร้างออกมาจากกระดาษ A4 อย่างเดียว แล้วก็ทำให้มันสูงขึ้นมา แล้วก็จุน้ำได้อาจจะไม่300 ลิตร แต่ก็ยังเยอะอยู่ แล้วก็ดูแข็งแรงดีมากนะคะ เก่งมากๆค่ะ แล้วก็ทางโรงเรียนจุฬาภรณ์นะคะ ใช้ความคิดได้สร้างสรรค์มากๆ คือเป็นแอร์ยังคิดถึงเลยว่าสามารถเอากระดาษ A4 เยอะๆมาต่อๆกัน แล้วเอามาวาง แล้วสามารถจุน้ำได้เก่งมากค่ะ
มาถึงอาจารย์ยอครับเชิญเลยครับอาจารย์ยอ
ครับทางด้านแนวคิดเนี่ยชอบ ในการประดิษฐ์ของเราที่ไม่มีรูเลยนะครับทำให้โอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดจากการที่น้ำซึมผ่านรูเล็กรูน้อยเนี่ยมันหมดไปนะครับ แต่ทาง โยธินบูรณะเนี่ยผมชอบความรอบคอบในการวางกระดาษ แล้วก็มีการสร้างโครงสร้างอะไรรับน้ำหนักในตำแหน่งที่เหมาะสม อีกอย่างก็คือระบบของเราเนี่ยไม่มีคน คือพอเปิดสวิตช์ปุ๊บทุกอย่างก็ทำงานของมันอัตโนมัตินะครับ ในขณะที่ทางจุฬาภรณ์เนี่ยยังต้องมีการไปช่วยถือน้ำให้อยู่ในขันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทำให้ มีข้อแตกต่างด้านนี้อยู่นิดหน่อยครับ
อาจารย์โอครับ
ครับประเด็นการนำเสนอแล้วกันจริงๆเรื่องบุคลิกของเรามากกว่านะฮะจริงๆก็จะเห็นว่าทีมทางด้านโยธินบูรณะเนี่ย ก็ค่อนข้างจะโยนไปโยนมาค่อนข้างดี และแต่ละคนเนี่ยจะมี character ของตัวเองนะฮะอย่างลีโอเนี่ยก็จะกวนๆหน่อย ซึ่งจริงๆผมว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างความน่าสนใจได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะก็ คิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดีก็นำไปใช้ต่อไปได้นะฮะส่วนทีมด้านนี้เนี่ย ยังฝืนกันหน่อยยังส่งต่อกันยังมีอายบ้างนะฮะก็คิดว่าอยากจะ ควรจะปรับปรุงลักษณะของ dynamic ของทีมนิดนึงว่าให้เราเนี่ยพยายาม ทำงานร่วมกันโยนกันทำให้มันลื่นมากกว่านี้นิดนึงนะฮะก็พยายามจะไปปรับปรุงเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดเข้ารอบต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
และโรงเรียนที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ได้แก่ จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยจุฬาภรณ์นะครับรับทุนการศึกษา 10,000 บาทครับ โยธินบูรณะนะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่เดินหน้าเข้าสู่รอบ 2 ต่อไป แต่ก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ รับทุนการศึกษา 5,000 บาทครับ มีอะไรอยากจะกล่าวกับโยธินครับ
ก็อยากจะขอบคุณครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ได้มาแข่งกันในวันนี้ครับแล้วก็ จะพยายามทำให้ถึงแชมป์ให้ได้ครับ
แน่นอนครับการแข่งขันทุกอย่างนะครับก็มีแพ้มีชนะนะครับ และนี่คือสปิริตของเด็กมัธยมทั่วประเทศที่เราเจอกันบนเวทีแห่งนี้นะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการสนับสนุนดีๆ จากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ ครับวันนี้วิทยาสัพยุทธ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
และนี่คือผลสรุปคะแนนของทั้งสองโรงเรียนในวันนี้ครับ และโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบในวันนี้ โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี จะเป็นการสับประยุทธ์กันระหว่าง โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตจังหวัดปทุมธานี พบกับนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลทีมใดจะผ่านเข้ารอบเป็นโรงเรียนสุดท้ายในรอบแรก และจะพบกับโจทย์อะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
ศาสตร์วิทยาสัประยุทธ์